สวัสดีครับ
เอา
นี่ครับผม
ลุกค่ะแดนเซอร์
เอาใส่สบายดีกว่าพี่บอม เอาไป L ดวงบอม
วัดโจแจกเสื้อนะครับ
ได้แล้วก็ใส่เลย costume รับที่หมอนอิงเลยค่ะ
เสื้อวัน
costume
วันไหว้พระนะครับ
costume รับที่หมอนอิงเลย
นี่ M อันนี้แม่
เร็วๆ
เอา M ของพี่ของพี่แบมเนี่ยบอมเนี่ยมาเปลี่ยนเปลี่ยนเอา L
อาจารย์นักดนตรีรับที่หมอนอิงเลยค่ะ
เปลี่ยนเอา L
เรียนเชิญอาจารย์นักดนตรีด้วยค่ะได้หรือยังเอ่ย อาจารย์นักดนตรีรับที่หมอนอิงเลยนะคะ
มันยังไม่ทันได้อยู่ เดี๋ยวแล้ว ไปต่อแถวใส่เนี่ย
มันต่อสองแถว
ขออนุญาตนะครับ บรรยากาศนะครับ ก่อนไหว้พระนะครับผม ก่อนประชุม
ตีกรอบหนาเด้อ ตีหนา ตีกรอบหนา
ทุกคนต้องใส่นะครับ วันไหว้พระนะครับ
ปันปันใส่ไซส์ไหนน่ะ
อาจารย์นักดนตรีรับที่หมอนอิงเลยนะคะคนละสองตัวค่ะ ใส่เลยนะคะใส่เลยนะ
ไปตัดไปเลยครับ
เก็บขยะด้วย
L ก็ได้ใช่ไหมคะ L ก็ได้นะคะ อันนี้ เอ็กซ์ แอล เลยค่ะ ไปเลยค่ะ
โอ้
มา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 
ขอบคุณครับ ได้แล้วครับผม นี่ คนต้องใส่นะครับ ได้แล้วบ่กูใส่ทับผิดอย่าง
ก็ใส่ตลกที่เล่นบทพระเอกได้นิดหน่อย ยังนอกพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ตื่นแล้วบอก
ใส่เลยค่ะใส่เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขยะทิ้งด้วย
ยังมาบ่เบาก็เบาตื่นแล้วบอก
มีนมเหรอใส่เสื้อในอ่ะ
เอามีนมไงเมื่อวาน
แถวยาวครับผม
มีครีมกันแดดบ่ท่าน่ะ โอ้ยเฮียแตกว้าย บูลลี่ว่ะ
บุหรี่อีหยัง
บูลลี่
เอ้า ก็ซ้ำนี่ก็ได้อยู่
ได้แกงเขาอ่ะ
เออ นี่ครับผม
ใส่เอ็มแล้วมันลอยเลยอ่ะ
เอามาเร็วมาเร็ว ที่นั่งอยู่ไปเอาเสื้อหรือยังและเปลี่ยนเสื้อหรือยัง เปลี่ยนเสื้อหรือยัง เปลี่ยนเสื้อเดี๋ยวนี้ ถ้าได้ไปแล้วเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นห้าร้อยบาทจะเจอในบินทันที เปลี่ยนเสื้อเดี๋ยวนี้
นะครับ
แล้วชุดใคร ชุดลงไหม เปลี่ยนชุดอยู่นี่
นี่ครับ ได้ทุกคนนะครับ นี่ น้องอุ้งอิงก็ใส่นะครับผม อ้ายคือสิได้ร้องว่าสิเซาเหล้ามื้อนี้
เอามาเอาเร็วๆแดนเซอร์
อ้ายได้ร้องกับโตแล้วเนี่ยมื้อนี้
เป็นหยัง
ครูปอบอก
ได้แล้วก็เปลี่ยน
ทำไม
บ่รู้ ไอ้โชคลาบ่
ได้แล้วเปลี่ยนเลยค่ะ
อยู่ล็อกคือบ่เห็นปูสาด
อยู่ในเต็นท์กรุณามาทางนี้ค่ะมาค่ะ
ใส่ชุดใส่บัดนี้
ฮะ
ไอ้มีชุดของไอ้อยู่แม่นบ่
ได้ยินไหมคะ
แม่น
เออ ใส่ชุดคาบาน
มาให้หมดเลย
อืม
อ้าว
เขาประชุมอยู่ทางนี้
ห่วย ใส่คาบานเสื้อ
เสื้อหยัง เสื้อกั๊ก
บ่เสื้อใน
สีดำ
ดำ
อืม
จะเป็นทางเดียวกัน
ถุงเด้อถุงมันมีหมองให้ทีมอยู่เด้อถ้ามันมีหมองทีมก็อมไว้
อิหยังนี่ ฝากติดตามนำกันแล้วกันครับพี่น้อง
เอามาถ่ายคนดังเนาะคนแต่งเพลงผาชนะใดใจดำบู๊สุดยอดอีหลีตันอรรถพลเรียบเรียงจักมื้อนี่
โอ้ย อย่าว่าคนดัง เกินห้านาที แต่ว่าเดินก่อนเดือนหนึ่ง
เกิน เกินก่อนเดือนหนึ่ง
เออ
ปาดเชื่อสิได้สัมผัสว่าติ
มัน คันมันบ่ถูกใจเจ้าของมันก็เอาใหม่แหมอ้าย
อืม
แก้กลับไปกลับมาอยู่หั้น กว่าสิได้เพราะว่าบางเทื่อมันมา
อืม
คำมันมา มันมาบ่เต็มวรรคก็มี มันมาสองสามคำก็มีแหม เราค่อยเอามาเติม เติมเอา แล้วก็มาแกะมาเกลาอีกเทื่อหนึ่ง
อืม อืม
ประมาณนี้
แต่ว่าเกินนี่ไวอยู่เนาะเดินก่อนนี่โดนแรง
เกริ่นจำได้เลยว่า
พี่ปอดใส่เกะ
แป๊บเดียวอีหลี แป๊บ แป๊บเดียว แป๊บเดียวเกริ่น
ตะกี้มึงบอกให้เด็กมาร้องคืนไม่ใช่เสียงอีตรงมึงใส่ร้องคืน
บัดนี้ ตอนตอนคิดว่าสิแต่งเพลงนี่
ใส่กับมึงไป
ได้แรงบันดาลใจมาจากแนวใด
ก็คือพ่อกานต์ชัยเลาตั้งโจทย์มาเลาบอกว่าเจ้าเขียนเพลงได้แม่นบ่เขียนเพลงให้พ่อแหน่นะ
อีเต้ กูขึ้นอย่าไปนางบัลลังก์อีกเวลาฟอนเปิดกูละ
เออ
พ่ออยากได้เกี่ยวกับผาชะนะไดบ้านพ่อ
เออ
เกี่ยวอิหยังเกี่ยวกับหยังก็ได้ เกี่ยวกับความรักก็ได้แต่ว่า
ให้ไปฟอนเปิดไม่ได้
เออ
ให้มีผาชะนะได
มึงเป็นแม่
เออ
อยู่ในเพลง
พญา
เออ
ผมก็เลยตั้งชื่อว่า เอ้ย เอาเป็นการโหยหาดีกว่า
เออ
การถามหาความรัก เลยแบบว่า
ให้ไปฟ้อนเปิดไม่ได้ให้ไปนั่งเป็นแม่พญา
ผาชะนะไดใจดำ
เออ
ไม่ต้องไป
ในความหมายของมันก็คือผาชะนะไดนี่
ถ้าอยากเป็นแม่พญาพาสมัครเป็นแม่พญา
คือใจดำแท้ ทั้งที่น้องผมมาท่าคนรัก
เออ เออ
แล้วก็ฝาก
เออ
ฝากคำเอิ้นหาคนรักไปทางผาชะนะได แต่ว่าผาชะนะไดคือบ่เอิ้นคนรักกลับมาแหน่
เออ
คือใจดำแท้ประมาณนี้
เออโอ
เออคือบ่สิโตน้ผู้ข้าแหน่จั่งซี้นะ นี่คือความหมายของมัน
เออ อืมพอเข้าใจได้พอเข้าใจได้อืม
โอ้
อืมสุดยอดเลย
ขอบคุณสำหรับห้าสิบห้าของโลกครับ เอ่อ ประเภท มิว มัน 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 มันเกินคาดหลายหลายเลยแหม มันเกินคำบรรยายอีหลี เพราะว่าแค่มาฮอดหนึ่งมาแรงนี่ก็มันก็คือสุดสุดของซุมผมแล้ว
ครับ
แล้วก็